ชั้นปีที่สี่นะคะ ก็จะมาพูดถึง อนาคตภาพนิมิตแห่งความสำเร็จ อนาคตภายในห้าปีนะคะ พวกเราคิดว่าภายในห้าปีข้างหน้านี้พวกเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่ง
ในห้าปีในอนาคต ความเปลี่ยนแปลงและภาพนิมิตแห่งความสำเร็จห้าปีในห้าปีหน้าเนี่ยนะคะของมปทก็คือจะมี
ไม่ใกล้ปากหน่อยค่ะ เอาไม้ไม้ใกล้ๆ
จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สี่ สี่นะคะ ก็คือหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมสองก็คือการศึกษาสามก็คือสื่อสี่ก็คือประชากรนะคะ ก็จะมาดูก่อนนะคะ ประชากรนะคะ ในอนาคตห้าปีของเราเนี่ยค่ะ ประชากรที่มปทเนี่ยค่ะจะเพิ่มขึ้นมากค่ะ ดูค่ะ นักศึกษา
ประมาณห้าร้อยคน
ประมาณ คาดไว้แล้วนะคะ ประมาณห้าร้อยคนนะคะ
ประมาณห้าร้อยคน
ซึ่งก็ในซึ่งปกตินะคะ ในโซนแต่ละโซนของมปทนี่เราจะไม่ค่อยเห็นนักศึกษานะคะ แต่ในอนาคตนี่เราจะเห็นนักศึกษาอยู่ทุกทุกโซนนะคะ ไม่จะไม่ว่าจะตึกอาคาร หอวิปาตแล้วก็อะไร
ป่า โรงครัว
โรงครัว
หอระฆัง
แล้วก็หอระฆังนะคะ จะเต็มไปด้วยนักศึกษานะคะ ซึ่งในกลุ่มนักศึกษาของเราก็จะมีการร่วมมือสามัคคีกันนะคะ ก็คือกลุ่มนี้จะมีการลงมือแบบพัฒนา
พัฒนารวม
พัฒนา
พัฒนารวม
พัฒนารวมกันนะคะ ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่ปีที่สี่นะคะ
ถอยอะดีแล้วเขาจะได้เห็นด้วยทางนี้ไม่เห็น อ่าโอเค ต่อไป
สำหรับสื่อนะคะ สื่อของเราก็คือในอนาคตนะคะ ก็คือตึกแต่ละตึกของเรานะคะ จะมีการติดติดตั้งจานดาวเทียมนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับการศึกษาก็คือนักศึกษาของเราจะมีการศึก
อ่ะช่วยกันช่วยกันลุ้น มีอะไรคะ
การศึกษาก็จะก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
โอเค
ค่ะ
มีความก้าวหน้าแล้วก็จะมี
มี มีสื่อและก็เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในสภาพแวดล้อมนะคะรั้วของเราก็จะเป็นแบบทองนะคะ
ทำไมต้องรั้วทองด้วยคะ
เป็นรั้วกำแพงค่ะ
อ๋อ
กำแพงนะคะแต่ปกติมันจะเป็น
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่รั้วลวดหนามซึ่งสามารถลอดเข้าออกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจอยากให้เป็นกำแพงโดยรอบนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในประตูหลังของเรานะคะ จะมี
ป้อมยาม
ป้อมยามนะคะ
ให้มีความปลอดภัยนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีสนามกีฬานะคะสนามกีฬาให้กับนักศึกษาทุกท่านนะคะ
อ่า เห็นมีพูดสองกลุ่มแล้วนะคะ เรื่องสนามกีฬานะคะ
ค่ะ สนามกีฬาแล้วก็ศูนย์อินเทอร์เน็ตนะคะก็อยากให้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าประชากรของเราก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
การศึกษาก็จะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ
ดีค่ะ
แล้วเรื่องอีก
ข้างล่างนี่ที่เป็นหญ้าที่เป็นอะไรแปลว่าอะไรคะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้จะเป็น
สภาพแวดล้อมนะคะก็คือประชากรที่มาอยู่ในนี้ก็จะมีความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันก็คือมีความสามัคคีกันในการพัฒนานะคะ นี่ก็คือภาพที่เรามาพัฒนากันนะคะ
อืม อ๋อเป็นเดินอยู่หลายคนค่ะค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากให้เป็นนะคะ
อยากให้เห็นอยากให้เป็นในอนาคตนะคะ
ค่ะ
โรงอาหารนี่ทำไมคะ
มีอาหารเย็นนะ
ก็คือว่าตำแหน่งนะคะ
แปลว่าอะไร
ตรงนี้ก็คือว่าจุดอาคารต่างๆใช่ไหมคะซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้อาคารแต่ละที่ก็เหมือนกับว่าจะมีแต่อาคารแล้วก็ไม่มีผู้คนนะคะ
อ๋อ
อืม
ต่อไปภายในภายในห้าปีข้างหน้าพวกเราคาดว่าประชากรจะเพิ่มขึ้นจำนวนห้าร้อยคน
คือภาพใหญ่ๆคือคนเยอะขึ้นทำทุกจุดเลย
ค่ะ ค่ะ คนก็จะอยู่กระจายกันทั่วนะคะ
อืมเข้าใจ
กระจายกันทั่วแล้วก็สิ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ จุดประสงค์ของพวกเราก็คือ ในเมื่อทุกคนมากันหลายๆคนใช่ไหมคะ แน่นอนนะคะ ชื่อเสียงของพวกเรานะคะ จะโด่งดังไป
โอเคค่ะ
จะโด่งดังแบบทุกคน
จนกลายเป็น
พอทุกคนอ่ะพอทุกคนเห็นมหาประชาบดีก็อ๋อ
อ๋อ อ๋อมีภาพปิดทองหลังพระด้วยโอเคขอบคุณมากค่ะ
มหาประชาบดี ขอบคุณมากค่ะ